มาแล้วครับ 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 ทีมฮอนด้าเฮงเจริญยนต์สัญจร พี่น้องชาวเกาะลอย ใครอยากออกรถฟังทางนี้ ศูนย์ฮอนด้าเฮงเจริญยนต์ฉลองเปิดโชว์รูมใหม่ รับโปรสุดพิเศษ ออกรถใหม่วันนี้ ฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำ สดก็ถูก ผ่อนก็ถูกลุ้นรับโชค 2 ชั้น ออกรถแถมรถ ออกรถแถมทอง ออกรถแถมเครื่องใช้ไฟฟ้า และอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 300,000 บาท ออกง่าย อนุมัติไว ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้ ต่างด้าวก็ออกได้ พิเศษตรวจเช็คฟรี 30 รายการ ถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda ทุกรุ่นเพียง 89 บาท ด้วยทีมงานช่างคุณภาพ อะไหล่แท้ราคาถูก อย่าพลาดพฤหัสบดีที่ 9 ถึงเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนี้ พบกันที่บริเวณหน้าวัดเกาะลอย สอบถามเพิ่มเติมโทร 089-245-5832 089-245-5832 เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม